สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับอาจารย์เต้ยศราวุธหลานดวงสุริยเนตรนะครับในรายการรู้ทันดวงนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของชื่อนะครับซึ่งต้องบอกว่าชื่อเนี่ยที่เราท่านตั้งกันมาไว้นอกจากจะเอาไว้เรียกขานไว้ระบุตัวตนกันแล้วนะครับในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นชื่อที่จำเป็นอย่างยิ่งในเรื่องของ ผลที่จะมีกับดวงชะตาการดำเนินชีวิตตลอดจนในเรื่องของลักษณะนิสัยที่จะเกิดขึ้นจากการใช้ชื่อนั้นๆนะครับซึ่งใน วงการโหราศาสตร์ก็จะมีเรื่องของการตั้งชื่อหลากหลายวิชาหลากหลายแบบนะครับที่เข้าใจและรู้จักกันดีก็คือในหลักของมหาทักษาซึ่งในระบบนั้นต้องบอกว่า มีการใช้กันมานมนานนะครับและก็เป็นที่ยอมรับค่อนข้างกว้างขวางแต่ก็จะมีจุดเสียอยู่จุดหนึ่งก็คือมักจะห้ามการใช้อักษรกาลกินีในชื่อสำหรับคนที่เกิดในวันต่างๆซึ่งต้องบอกว่า ในหลักตรงนั้นเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาพูดกันในตามหลักวิชาของผมเองนะครับก็คือเป็นเรื่องของระบบอังควิชาธาตุนะครับซึ่งบอกในเรื่องของชื่อลักษณะของดวงดาวทั้ง7ดวงนะครับว่ามีแบบไหนบ้างซึ่งชื่อแต่ละแบบก็จะมีผลกับบุคคลแต่ละคนแตกต่างกันไปนะครับแม้จะใช้ชื่อเดียวกันแต่นามสกุลก็ไม่เหมือนกันนะครับหรือแม้กระทั่งวันเดือนปีเกิดก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะเป็นข้อแตกต่างแต่ในที่นี้เราคงจะไม่พูดกันแบบเจาะลึกอะไรมากมายนะครับแค่แนะนำให้ดูว่าชื่อของแต่ละบุคคลนะครับมีลักษณะนิสัยเด่นๆอย่างไรบ้างจากการใช้ชื่อที่เราท่านเห็นแล้วเรียกกันทั่วๆไปนะครับอย่างที่เห็นกันง่ายๆแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องมาเรียนรู้กันก่อนนะครับว่าเรามาวิเคราะห์ชื่อหรือรู้จักชื่อกันเนี่ยเราจะมีวิธีการ ทราบได้อย่างไรว่าชื่อของเราที่ใช้เนี่ยเป็นลักษณะดาวอะไรนะครับซึ่งเริ่มต้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการที่ต้องรู้จักอักษรก่อนนะครับอักษรแรกที่แนะนำเลยนะครับก็คืออักษรของดาวอาทิตย์ อักษรดาวอาทิตย์เนี่ยในตามหลักของการใช้พยัญชนะไทยนะครับก็จะเป็นเรื่องของพยัญชนะออ่างที่ต้องใช้นะครับรวมไปถึงสระต่างๆนะครับแม้แต่ตัวการันหรือไม้ทันตคาตก็จัดว่าเป็นหมวดของดาวอาทิตย์ซึ่งในหมวดของตัวอักษรพวกนี้เราจะแทนค่าด้วยเลข1เท่านั้นเองนะครับ อักษรในหมวดต่อไปนะครับก็จะเป็นอักษรในหมวดดาวจันทร์ซึ่งอักษรในหมวดดาวจันทร์ก็จะขึ้นต้นด้วยกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูนะครับอักษรเหล่านี้เราถือว่าเป็นอักษรดาวจันทร์ก็จะแทนค่าด้วยเลข2ซึ่งอักษรอย่างขอขวดกับคอคนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยนิยมใช้แล้วนะครับก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากก็เท่ากับว่าในชื่อของท่านมีอักษรในหมวดนี้กอไก่ขอไข่คอควายงองูเราถือเป็นเลข2เท่านั้นเองนะครับอักษรในหมวดต่อไปเป็นอักษรในหมวดดาวอังคารนะครับดาวอังคารก็จะมีจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอยอหญิงและสอเสือนะครับในหมวดดาวอังคารนี้ต้องบอกว่าเป็นแบบเฉพาะของโหราศาสตร์พม่าเลยทีเดียวนะครับในโหราศาสตร์อื่นเขาจะมีแค่ยอหญิงแค่นั้นไม่มีสอเสือนะครับเพราะฉะนั้นวิชาใครวิชามันโปรดอย่าสับสนนะครับอักษรดาวอังคารพวกนี้ก็แทนด้วยเลข3นะครับเวลาในชื่อของใครที่มีอักษรเหล่านี้ก็แทนเป็นเลข3ไป ถัดมานะครับอักษรในหมวดของดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยจำง่ายๆครับประเภทหัวที่มีหยักทั้งหลายหัวแปลกประหลาดทั้งหลายเช่นดอชดาทอสันฐาน ทอนางมุนโททอพุเท่านอนเนนนะครับตอประตักอย่างนี้เป็นต้นพวกนี้เราถือว่าเป็นหมวดหัวหยักหัวแปลกประหลาดทั้งหลายจะจำง่ายที่สุดเลยนะครับว่าเป็นหมวดของดาวพุธแทนค่าด้วยเลข4นั่นเองครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นหมวดของดาวพฤหัสบดี หมวดดาวพฤหัสบดีก็คืออักษรบอใบไม้ปอปาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและมอม้านั่นเองครับเพราะฉะนั้นใครที่มีอักษรพวกนี้แทนค่าด้วยเลข5อย่างที่เราท่านคุ้นเคยกันดีนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับเป็นหมวดดาวศุกร์ หมวดดาวศุกร์นะครับก็จะมีอักษรสอสลาสอฤษีหอหีบนะครับรอจุลาหอนคู่ ซึ่งอันนี้หลายๆท่านที่เคยเรียนโหราศาสตร์ ทั่วๆไปหรือโหราศาสตร์ไทยก็มักจะบอกว่าอ้าวสอเสือหายไปไหนก็อย่างที่บอกแล้วนะครับสอเสือเราไปอยู่ในหมวดของดาวอังคารเพราะฉะนั้นในหมวดของดาวศุกร์จึงเหลืออักษรแค่สอสลาสอฤษีหอหีบรอจุลาหอนคู่เท่านั้นนะครับก็แทนค่าด้วยเลข6นั่นเองครับ และถัดมานะครับก็เป็นหมวดดาวเสาร์ หมวดดาวเสาร์เนี่ยก็จะมีดอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงและนอหนูนะครับก็แทนค่าด้วยเลข7เห็นไหมครับง่ายที่สุดเลยนะครับส่วนอักษรที่เหลือนะครับก็เป็นหมวดดาวราหูสุดท้ายเลยนะครับก็จะมียอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนตัวลึตัวลือนั่นเองนะครับก็จะแทนค่าด้วยเลข8เนี่ยคือลักษณะของอักษรในพยัญชนะไทยนะครับซึ่งเราแทนค่าดาวตามแบบของโหราศาสตร์ซึ่งก็ยังต้องใช้ ในเรื่องของมหาทักษะนั่นแหละมาเป็นการแทนค่าดาวเอามาใช้ในการทำนายในการพยากรณ์ในการทำนายทายทักนะครับเมื่อท่านรู้แล้วว่าอักษรแต่ละตัวนะครับแทนค่าด้วยเลขอะไรแทนค่าด้วยดาวอะไรก็ลองมาดูชื่อของท่านเองนะครับว่าท่านชื่ออะไรล่ะมีพยัญชนะอะไรบ้างในชื่อของท่าน ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับอย่างที่หน้าจอของผมเนี่ยชื่อว่าพรทิพย์นะครับเราก็แทนค่าพอพานเท่ากับดาวพฤหัสดาวพฤหัสก็เท่ากับเลข5แหละ รอเรือเป็นดาวราหูเท่ากับเลข8นะครับ ทอทหารก็เป็นดาวเสาร์เท่ากับเลข7สระอิเท่ากับเลข1นะครับพอพานเท่ากับเลข5ยอยักษ์เท่ากับเลข8และกาลันหรือไม้ทันตคาตเท่ากับเลข1เอาทั้งหมดนี้รวมบวกกันนะครับพอพานรอเรือทอทหารสระอิพอพานยอยักษ์การันนะครับก็จะบวกกันได้35เมื่อได้35เสร็จ เรามีดาวอยู่7ดวงนะครับก็เอา7ไปหาร35ก็จะเหลือเศษก็คือ0นะครับหรือพูดง่ายๆก็เรียกว่าหารลงตัวเมื่อหารลงตัวแบบนี้เขาเรียกว่าเศษ7นะครับหรือจริงๆก็คือมันก็คือเศษ0นั่นเอง ลักษณะชื่อพรทิพย์ หลายๆท่านคงคุ้นเคยอาจจะมีเพื่อนฝูงใช้ชื่อนี้ลองสังเกตดูนะครับชื่อพรทิพย์นี่เท่ากับอักษรที่เราเรียกว่าดาวเสาร์หรือเลข7แต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของคนเกิดวันเสาร์หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับแต่เดี๋ยวเราจะทำนายยังไงเป็นแบบไหน ต้องบอกว่าต้องติดตามกันมานะครับเพราะว่าในเศษทั้งอักษรทั้งเศษ1ถึง7นะครับไม่ว่าจะเป็น1 2 3 4 5 6 7เราเรียกเป็นดาว จะมีคุณสมบัติ ของชื่อในแบบที่จะบอกว่านิสัยหรือแม้กระทั่งทางเดินชีวิตความเป็นไปของชีวิตว่าเมื่อคุณใช้ชื่อนี้คุณได้อะไรคุณเสียอะไรหรือมีอะไรเป็นจุดเด่น ควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรซึ่งยังไม่ทันเอาเรื่องของนามสกุลเอาเรื่องของดวงชะตาวันเดือนปีเกิดมาเกี่ยวข้องด้วยเพราะอันนี้เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ชื่อเฉยๆเท่านั้นเองนะครับแต่อย่างน้อยก็ทำให้ทุกๆท่านได้รู้จักตัวเองดีขึ้นว่าชื่อที่ใช้อยู่มีจุดเด่นอะไรมีจุดที่ควรระวังในเรื่องอะไรนะครับเอาไว้มาติดตามกันในเทปหน้าดีกว่านะครับเราจะบรรยายให้ฟังเลยว่า ตั้งแต่ชื่อเศษ1ถึงเศษ7มีอิทธิพลอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการให้ผมเนี่ยวิเคราะห์ชื่อนามสกุลหรือต้องการเปลี่ยนชื่อเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับดวงชะตาติดต่อหรือ inbox มาได้นะครับที่แอดมินของ Horoworld หรือโทรมาที่เบอร์ที่ขึ้นตามหน้าจอนี้นะครับไว้พบกันใหม่ในเทปหน้าครับ